สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็น chapter ที่ หนึ่ง นะครับ ของโมดูลสามนะครับ ก็เป็น <coughs> โมดูล สาม จะเป็นโมดูลที่ ว่าด้วยเรื่องของการ ทำเรื่อง security นะครับบนตัว network device นะครับอย่างเช่นพวก switch หรือ router นะครับ ทีนี้ใน chapter ที่ หนึ่ง นะครับ <coughs> ก็ถ้าดูตามรูปนี้นะครับ เราจะอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ chapter ที่ หนึ่ง นะครับ คือเรื่องของการ secure นะครับ ก็คือทำเพิ่มความปลอดภัยนะครับของการ access โดย admin นะครับ คือ administrative access นะครับ ก็คือเราจะดูว่าวิธีการ ปล่อยให้คน access เข้าตัว router หรือ switch เนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีป้องกันอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เรามาดูในรายละเอียดกันครับ ก็ในสไลด์แรกนะครับก็ เขาจะพูดถึงเรื่องของ network device security overview ก่อนนะครับ ทีนี้ในสไลด์นี้ครับจะพูดถึง <coughs> คำนี้นะครับ network device are vulnerable นะครับ ก็หมายความว่าโดนเจาะ ถ้าจะใช้คำง่ายๆนะครับ ว่าจะโดนเจาะหรือโดนทำให้เกิดอันตรายได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเช่น ก็จะมีอย่างแรกคือเรื่องของ remote access นะครับ อาจจะมีคนใครก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดเขา มีวิธีรีโมทเข้าที่เครื่องเราแล้วก็เปลี่ยน config ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับ หรือแม้กระทั่งใครก็ไม่รู้นะครับ เดินเข้าไปที่ Data Center นะครับ เอาสายคอนโซลจิ้มไป ที่ตัวอุปกรณ์เราแล้วก็สามารถ access เข้าตัว command ต่างๆ ตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่อง physical นะครับ เช่นเรื่องของ environment threat นะครับ ห้องร้อนเกินไปหรือเปล่า ชื้นเกินไปหรือเปล่านะครับ ระบบไฟฟ้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไฟพอไหม ไฟมีกระชากหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องของ maintenance อย่างเช่นเรื่องของการลากสายที่ไม่ดีนะครับ หรือเรื่องของการทำ label ของสายที่ไม่ดี เวลา maintenance อาจจะทำให้เข้าใจผิดแล้วดึงสายมั่วหรือต่อสายมั่วได้นะครับ โอเค อันนี้คือ overall นะครับ แต่ว่าใน chapter นี้นะครับ เราจะโฟกัสอยู่ สอง เรื่องคือเรื่องของ remote access แล้วก็ local access นะครับ อันดับแรกนะครับ มาดูวิธีการ secure นะครับที่ง่ายที่สุดและพื้นฐานที่สุดนะครับ ก็คือ step แรกคือการใส่ password นะครับใน โหมดที่จะเข้ามาสู่ enable mode นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้คือเป็น packet tracer นะครับ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสร้างเราเตอร์ขึ้นมาใหม่ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับ นี้เราเตอร์กำลังบูตอยู่นะครับ ก็ในสไลด์นี้นะครับจะเป็นคำสั่งนะครับ ก็คือบอกว่าถ้าจะเข้าโหมด enable นะครับ จะต้องใช้ password อะไรนะครับ อันนี้เวลาเราจะสั่งหรือแก้ใส่แก้คอมใส่ config ตัวนี้นะครับ เราจะอยู่ต้องอยู่เข้ามาในโหมดของ config terminal ก่อนนะครับ ลองมาดู ในตัวนี้กันนะครับ ก็คือตรงตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราจะเข้าโหมด enable นะครับ พอเราพิมพ์แค่คำว่า enable ปุ๊บ มันก็เข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเขาสามารถแก้ config ต่างๆ ได้ หรือแม้กระทั่งดูไว้ตัว running config ของเรานะครับ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าจะเข้าโหมดนี้จะต้องใส่ password ก่อนนะครับ ก็คือคำสั่งนี้นะครับ enable password นะครับ เช่น Cisco นะครับผมก็ใส่ไปนะครับ ขั้นแรกต้องเข้าไปที่โหมด config terminal ก่อนนะครับ แล้วก็บอกว่า enable นะครับ password นะครับ ใช้คำว่าอะไรดี Cisco นะครับปึ๊บโอเคนะครับ พอใส่เรียบร้อยเสร็จผมสมมติว่าผมออกไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมใส่พิมพ์คำว่า enable คราวนี้มันจะไม่เข้าง่ายๆ เหมือนเมื่อกี้ มันจะถาม password ละ ผมก็ต้องใส่ไปพิมพ์คำว่า Cisco นะครับ มันถึงจะเข้ามาได้นะครับ โอเค นี่คือ basic นะครับ แรกสุดเลยนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียนะครับ ผมจะให้ดูให้ดูอะไรนะครับ เมื่อกี้เราใส่ password ไปว่า Cisco ใช่ไหมครับ เวลาเราขอดู config นะครับ คือ show running config นะครับ จะเห็นว่า enable password Cisco แบบนี้แปลว่าถึงแม้เราจะใส่ password แต่ถ้าใครก็ตามที่เข้ามาถึงตรงนี้เขาจะเห็นไอ้ตัว password เราได้ เพราะว่า Cisco มันเก็บเป็นแบบ text ธรรมดาอยู่นะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำสั่งหนึ่งนะครับในการ encrypt password ตัวนี้นะครับคำสั่งคำสั่งนั้นคือคำสั่ง enable เนี่ยผมบอกผิดไปนะครับ จริงๆ มันไม่ใช่เป็นการ encrypt นะครับ แต่ว่ามันเป็นการใช้ password ที่รัดกุมขึ้นนะครับ ก็คือว่าแทนที่ว่าจะใช้ password แบบ plain text ธรรมดานะครับ ก็จะใช้ password แบบที่ใส่ encryption algorithm ไว้นะครับ ซึ่งก็คือ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ มันก็จะใช้คำว่า enable secret นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น password นะครับ ลองดูกันนะครับ ดูตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะย้อนอีกทีนะครับ ถ้าเข้า enable ตอนนี้ต้องมี password นะครับ ผมก็ใส่คำว่า Cisco นะครับ มันก็เข้าได้นะครับ แต่ข้อเสียคืออย่างเมื่อกี้นะครับ show run ออกมาใช่ไหมครับ มันมีตรงนี้โอเค ทีนี้ผมก็จะแก้ไขนะครับ ผมก็บอกว่าเข้า config ที่นะครับ enable นะครับ secret นี่คือคำสั่ง เอาใช้ password ว่า Cisco หนึ่ง สอง สาม นะครับ Cisco หนึ่ง สอง สาม พอเข้า enter ปุ๊บนะครับ คราวนี้จะให้ดูอะไรนะครับ ให้ออกไปก่อนนะครับ ผมเข้า enable ใหม่ ผมใช้ password แรกว่า Cisco นะครับ คราวนี้เข้าไม่ได้ละนะครับ เพราะว่าพอเราเลือกใช้คำสั่ง enable secret password ตัวใหม่เนี่ย มันจะไปทำการ overwrite password เดิมนะครับ ผมต้องใช้คำว่า Cisco หนึ่ง สอง สาม แทน ถึงจะสามารถเข้าได้นะครับ show run ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า ตอนเราสั่งคำสั่งแรกไป enable password Cisco นี่มันยังอยู่นะครับ แต่พอสั่งอันที่ สอง ว่า enable secret Cisco หนึ่ง สอง สาม จำได้ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่โชว์ password ตรงๆ แต่มันจะทำการ encrypt เอาไว้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการ config สอง อันแบบนี้เนี่ย ตัวบนจะทำการ overwrite ตัวล่างนะครับ นั่นเท่ากับว่า password Cisco ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป เราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ basic แรกสุดนะครับ ก็คือการ protect นะครับ ก็คือต้องมี password ก่อนในการ access เข้าสู่ privilege mode นะครับ ทีนี้อีกนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากเราไม่อยากโชว์ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการคำสั่งใช้คำสั่งนี้ครับ service password encryption นะครับ ลองมาดูนะครับ config t นะครับ แล้วก็บอก service นะครับ password นะครับ encryption เคาะ enter ปึ๊บนะครับ แล้วผม exit ออกมานะครับ show run ดูนะครับปรากฏว่าตรงนี้นะครับไม่โชว์เป็น Cisco แบบเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือมันทำการ encrypt เอาไว้นะครับ ส่วนตัวเดิมที่มีการ encrypt อยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ encrypt อะไรนะครับ ถ้าเราจะเอาออกนะครับ เราก็แค่พิมพ์คำว่า no service password encryption เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้step ถัดมานะครับ นอกจากเราจะใส่ password ตอนที่เข้าสู่โหมด enable แล้วเนี่ย เวลามีคนเอาเครื่องโน้ตบุ๊กมาแล้วก็ต่อสายคอนโซลเข้าที่ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ เราก็สามารถ protect ตอนนั้นได้เหมือนกันนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะ config นะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า line นะครับ เหมือนคล้ายๆกับคำว่า interface แบบเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเชื่อมต่อโดยลักษณะของ network admin เนี่ยนะครับ เขาจะใช้คำว่า line แทน แล้วถ้าเกิดเป็นสายคอนโซลก็จะใช้คำว่า line console ศูนย์นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ config t ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ที่ line console นะครับศูนย์ปุ๊บ เห็นไหมครับว่าเราจะเข้ามาอยู่ในโหมดลึก line คล้ายๆกับโหมดของ interface นะครับ ทีนี้เราก็บอกว่าตั้ง password เป็น Cisco หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ login หมายความว่าต่อไปนี้เวลาใครต่อสายจะต้องทำการ login ก่อนนะครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู practice ทีเดียวนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งก็คือว่า execute timeout ห้า หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ line console นี้นะครับ ไม่มีการพิมพ์ command ใดๆ ก็คือไม่มีการใช้งานเกิน ห้า นาทีปุ๊บ มันจะทำงานตัดสายนี้ทิ้งนะครับ ลองมาดูคำสั่งกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ line console ศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้ง password login นะครับ password นะครับ Password ว่าอะไรดีครับ บอกว่า password คือเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ line หนึ่ง สอง สาม แล้วกันนะครับ แล้วก็บอกว่า login หมายความว่าต่อไปนี้ถ้าใคร connect ทาง console จะต้อง login แล้วก็ใช้ execute นะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> ผมพิมพ์แค่นี้แล้วผมกดแท็บนะครับ ตัว iOS มันจะช่วยหาคำเต็มให้นะครับ ก็คือผมบอกว่า ห้า นาที ถ้าสาย idle ปุ๊บให้ตัดทิ้งเลยปุ๊บแค่นี้เองนะครับ อ่าก็อันนี้ถือว่าเป็นเป็นวิธีการ protect นะครับ ในฝั่งของสายคอนโซลนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งอนอกจากการ connect โดย เข้ามาทางสายคอนโซลแล้วเนี่ย จริงๆ มันสามารถเข้ามาโดยผ่านทาง Telnet ได้เช่นกันนะครับ เราก็สามารถทำแบบคล้ายๆคอนโซลนะครับ ก็คือแทนที่จะใช้คำว่า line console ก็จะเป็น line วี ที ไอ นะครับ เราก็บอกว่า line วี ที ไอ ตั้งแต่หมายเลขศูนย์ถึงสิบห้า นะครับ ก็คือมันสามารถ telnet มาพร้อมกันได้ถึง สิบหก เครื่องนะครับ แล้วก็บอกว่า ทุกๆ line เลยนะครับ เอ้ยทุกๆเอ่อ telnet วี ที อาร์ วี ที วาย เนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้า เนี่ยเข้ามาแล้วก็บอกว่าอ่าต่อไปนี้จะต้องมีการล็อกอินนะ และ password ที่ใช้ก็ต้องเป็นค่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิด idle timeout ก็อยู่ที่เซตตอนนี้เซตไว้ ห้า นาที ถ้าไม่ทำอะไรไม่เคาะ enter ไม่มีพิมพ์ command อะไรว่างๆ ห้า นาทีปุ๊บก็ตัดสายทิ้งนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ตรงนี้ exit ออกไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็พิมพ์คำว่า line นะครับ วี ที วาย ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้า คำว่าศูนย์ถึงสิบห้า หมายความว่าเราจะ apply คำสั่งนี้นะครับ พร้อมๆกัน ทุกทุกลายเลยนะครับ โอเค ปุ๊บเราก็บอกว่า login ตั้งแต่จากนี้ต่อไปทุกคนจะต้อง login ถ้า telnet เข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า password นะครับ ใช้ password ว่า telnet หนึ่ง สอง สาม นะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอ่อ จริงๆ อันนี้มันบอกว่า login มันจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ password ถูกเซตไว้ก่อน ก็คือเราเซต password หรือไม่งั้นเราก็พิมพ์คำว่า login อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ set execute execute timeout เอา ห้า นาทีนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ โอเค ทีนี้ลอง ดู config กันนะครับ ตรงนี้นะครับ line console เนี่ยมีครับว่ามีการ ล็อกอินนะครับบังคับว่าต้องล็อกอินนะครับ แล้วก็มี password อะไรไว้นะครับ นี่ก็เป็น line วี ที ไอ วี ที วาย ที่เรา config ไว้เมื่อกี้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการ config ป้องกันนะครับ โดย บังคับว่าจากนี้ต่อไปเราจะต้องใช้ Secure Shell นะครับ เอส เอส เอช นะครับ คืออย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ สไลด์ก่อนหน้านี้ เราพูดถึงว่าเรา ทำการ protect ก็คือใส่ password นะครับให้ VTY ก็คือ virtual terminal นะครับ ก็คือ telnet เนี่ยนะครับ ไว้ก็จริงนะครับ คือทุกคนที่ telnet เข้ามาจะต้องใส่ password นะครับ แต่ข้อเสียของโปรโตคอล telnet ก็คือว่าถ้าเกิดมีใครอยู่ตรงกลางทางนะครับ แล้วคอยดักจับ packet ที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะครับให้ตัว login และ password ที่ใช้นะครับ ก็คือจากตัว telnet client เวลาส่งมาเนี่ย มันจะส่งแบบเป็น text ธรรมดา clear text เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครอยู่กลางทางนะครับแล้วจับ packet ได้นะครับ ก็จะเห็น password ตัวนั้น เพราะฉะนั้นการใช้ telnet นะครับ ก็ยังไม่ secure มากนะครับ วิธีก็คือเปลี่ยนจาก telnet นะครับ ให้มาเป็นแบบ secure shell นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น secure shell หรือ S S H protocol ตรงนี้นะครับ ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีการ encrypt ตัว username และ password มาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดักจับตรงกลางทางก็จะไม่มีทางเห็น password ได้นะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ตัวอุปกรณ์ของเราปลอดภัยขึ้นนะครับ ทีนี้วิธีการเซตไอ้ค่า secure shell นะครับ อันดับแรก อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ step มันก็คืออย่างนี้หนึ่งนะครับ จะต้องทำการเปลี่ยน password เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยน password เปลี่ยน hostname ก่อนนะครับ ของเครื่องเนี่ยจากสวิตช์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นคำว่า switch x นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ สอง เราจะต้องกำหนดค่าไอตัว D N S server ให้กับมันด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับ เขาใช้คำว่า I P domain name นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า cisco dot com ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็คือ D N S server นะครับ ซึ่งของเราอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เช่นเราอาจจะบอกว่าเป็น D N S หนึ่ง com หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้ปกติเป็น D N S server ใน network ของเรานะ ถัดจากนั้นนะครับเราจะต้องมีการกำหนดนะครับ user นะครับให้กับ tail ให้กับตัว secure shell ตัวนี้นะครับ เราก็บอกว่า username นะครับก็คือตั้งชื่อว่า user หนึ่งนะครับแล้ว password นะครับแทนที่เราจะใช้ password ปกติเราจะใช้คำว่า secret แทนนะครับ เพื่อที่จะให้ทำการ encrypt password ตัวนี้ไปด้วยนะครับ พอเราใส่ username แล้วก็ secret นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าอันนี้คือนี่คือตัว password ของเรานะครับ พอพิมพ์ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการ encrypt ให้โดยตัวมันเองนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ นี่คือหัวใจหลักของไอตัว Secure Shell นะครับ ตัว Secure Shell เนี่ยมันจะต้องมีการสร้างตัว security key ขึ้นมานะครับ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าตัว R S A key นะครับคำสั่งนะครับ คือตอนนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ในส่วนของนี้ส่วนของ security ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง มันจะต้องเข้าใจการทำงานของไอ้ตัว R S A นะครับ แต่ในระดับของ CCNA ตรงนี้นะครับ เราก็เข้าใจง่ายๆว่าให้เราพิมพ์ไอ้ตัวคำสั่งนี้ไปเลยนะครับ ก็คือ crypto นะครับ key generate R S A modulus หนึ่งศูนย์สองสี่ นะ อันนี้เป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้าง security key ขึ้นมานะครับ ให้เข้าใจง่ายๆอย่างนั้นแล้วกันนะครับ พอเราพิมพ์ตรงนี้แล้วก็เคาะ enter เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะจบขึ้นมาด้วยว่า <coughs> มันสร้างตัว key นะครับ ก็ มันจะใช้ชื่อนะครับ สาเหตุที่เราต้องมีการตั้ง hostname ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อเครื่องของเรา แล้วต่อด้วยตัว ดี เอ็น เอส เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอามาประกอบกันแล้วใช้เป็นตัว part หนึ่งของตัว key นะครับ หลังจากที่สร้าง key ได้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ทีนี้เราจะเอา key ไปใช้นะครับ ก็เราไปที่ line vty ศูนย์ทับสิบห้า นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนนะครับ line vty นะครับ จาก telnet ให้เป็น secure shell คือโดยปกติถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้นะครับ เราก็ใช้คำว่า line vty ศูนย์ถึงสิบห้า เหมือนกันใช่ไหมครับคำว่า vty จริงๆ ไม่ใช่ telnet นะครับ มันคือ virtual terminal เพียงแต่ by default ของมันแล้วเนี่ย มันจะรองรับตัวโปรโตคอลที่เป็น telnet นะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมข้ามมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ เราใช้คำว่า transport input S S H ก็คือเราจะเปลี่ยนว่าต่อไปนี้โปรโตคอลที่จะเข้ามาทาง V T Y นะครับ มันจะต้องเป็น Secure Shell ก็คือ S S H เท่านั้นนะครับ ต่อมา login local นะครับ login เมื่อก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ที่เรามีคำสั่งนี้นะครับ login นะครับ login หมายความว่า ถ้าเกิดใคร Secure Shell เข้ามาบังคับว่าจะต้อง login เสมอนะครับ แล้ว login local คำว่า local หมายความว่าให้ไปค้นดูว่า username password ใน local local ในที่นี้ก็คือตัว router นะครับ ก็คือค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือใช้ไปเลือก username password ในตัว router เองนะครับที่จริงๆตัว <coughs> login local เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ กรณีเช่น เรามีเซิร์ฟเวอร์แยกต่างหากนะครับ เอาไว้เก็บ login password นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น L D A P server หรือ triple A server นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราแทนที่เราจะบอกว่าให้ login local เราก็ login แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนว่าชี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ตรงนั้นประมาณอย่างนั้นนะครับ เพื่อหา username password แต่ทีนี้ในที่นี้ให้ง่ายๆแล้วกันนะครับว่า login local หมายความว่าให้วิ่งเข้าไปดูที่ local ก็คือตัว router เองนะครับหรือตัว switch เองนะครับ ว่ามี username password อะไรอยู่บ้างนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ exit ออกมานะครับ หลังจาก exit ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ enable ก็คือทำการ enable secure shell ขึ้นมานะครับ ซึ่งโดยปกติมันจะมีอยู่ สองเวอร์ชันคือเวอร์ชันหนึ่งและเวอร์ชันสองนะครับ ในปัจจุบันเวอร์ชันสอง secure กว่าเวอร์ชันหนึ่งนะครับแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวอร์ชันสองไปเลยนะก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับในการ config secure shell เนี่ยก็คือ step แรกนะครับ เตรียมข้อมูลนะครับ ก็คือเปลี่ยนตัว hostname เป็นตามที่เราต้องการนะครับ ระบุ D N S server นะครับ สร้าง username แล้วก็สร้าง key นะครับ พอสร้าง key เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็วิ่งเราก็เข้าไปที่ตัว V T Y นะครับ ก็กำหนดมันนะครับว่าให้รองรับให้ใช้เป็น secure shell แทนนะครับ แล้วก็ username password ก็ให้หาที่บนตัว local ของอุปกรณ์เราเลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็มา enable secure shell ก็คือทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แล้วก็ทำการ enable ตัว secure shell ขึ้นมานะครับโอเคก็จะมีเพียงเท่านี้เองนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าหลังจากที่เรา enable ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถทำการ verify ได้โดยใช้คำสั่ง show I P secure shell นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัว S S H นะครับถูก enable ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันสองนะครับ ซึ่งมันมาจากผลของคำสั่งนี้นะครับ Authentication time out ร้อยยี่สิบ sec อะไรพวกนี้ก็จะเป็นผลจากการที่เรา enable Secure Shell ขึ้นมานะครับ พอเราใช้คำสั่งว่า show secure shell นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า connection เนี่ยมีการต่ออยู่นะครับ ก็คือมีคนที่ต่อเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ <coughs> มาถึงฝั่ง client มั่งนะครับ ฝั่ง client บน พี ซี นะครับ มันก็จะมีโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ คือมีทั้งโปรแกรมที่เสียตังค์และตัวฟรีนะครับ แล้วตัวฟรีที่คนใช้กันค่อนข้างมากก็คือตัว PuTTY นะครับ ลองไปหาดาวน์โหลดดูนะครับ ตัว PuTTY เนี่ยจะรองรับทั้งการเชื่อมต่อแบบ Telnet นะครับ แบบ Secure Shell นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบที่เป็นสายคอนโซลธรรมดานะครับ คือ Serial นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะต่อแบบ Secure Shell เราก็แค่เลือก Secure Shell นะครับ ระบุไอ้ตัว ไอ พี ที่เราจะไปนะครับ แล้วก็ใส่ login username password เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ <coughs> มาดูตรงนี้นะครับว่าในกรณีของไอ้ตัวถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำทุกอย่างทั้งหมดนี้นะครับ บนตัวสวิตช์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาสวิตช์เนี่ยมันจะต้องต่อที่ตัว default gateway ด้วยเสมอนะครับ หมายความว่าบนตัว Switch X เนี่ยนะครับ ถ้ามีการ config ไอ พี อะไรวะ config ไอ พี ทำการใส่ password ให้ console ทำ telnet ทำ secure shell อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวมันเองนี่มีการใส่ทำกำหนด ไอ พี เพื่อให้ทุกคนเข้ามาถึง อย่าลืมนะครับว่ามันจะต้องเป็น สอง ทางคือ ทุกคนเข้ามาถึงแล้วตัวมันจะต้อง response กลับได้ด้วย ซึ่งการจะ response กลับจะต้องระบุ ไอ พี default gateway นะครับ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือขานี้นะครับ ให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็น <coughs> เรื่องของการ secure ทางเข้านะครับของพวก Network Admin ทั้งหลายนะครับ ตั้งแต่การ secure ทางเข้าทาง console นะครับ ทาง Telnet นะครับ การ enable secure shell ขึ้นมาใช้นะครับ แล้วก็การ set password ในระดับของ privilege mode นะครับ ก็คือคำสั่ง enable นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการใช้ access list นะครับ ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ access list อย่างที่ก่อนหน้านี้เราพูดถึงแล้วนะครับ ก็คือว่า <coughs> หน้าที่ของ access list ก็คือว่าเวลามี packet เข้ามานะครับ มันก็จะเอา มันก็จะไปแกะเอาที่ ไอ พี header นะครับ แล้วก็เอา ไอ พี เนี่ยมาดูนะครับ ว่า ไอ พี นั้นเนี่ยเอาไป match กับ rule ว่า match กันไหมนะครับ ถ้า match action คืออะไรจะ permit หรือจะ deny นะครับ ทีนี้หลักการนะครับ <coughs> ถ้าดูจากรูปนี้นะครับ ก็บอกเราก็จะบอกว่าสมมติว่านี่คือเราเตอร์นะครับ เราจะอนุญาตให้เฉพาะ Network Admin แล้วกันนะครับ ที่อยู่ในวงนี้ก็คือ สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับทับเพราะว่ามันทับ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะนับถึงแค่ตรงนี้ให้เข้าได้ แต่ถ้าเกิดเป็น User ธรรมดานะครับ ซึ่งอยู่ในวง สิบจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ เราจะบอกว่าเราจะไม่ให้เข้านะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือว่า step ที่หนึ่งนะครับ เราจะสร้าง access list นะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หรือเหมือนกับการเราสร้างตะแกรงขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็บอกว่า ถ้า สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ wildcard นะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้าห้า นะครับ ถ้า match นะครับ ให้ทำการ permit แล้วที่เหลือนะครับก็คือ deny any เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในวงนี้นะครับ มาถึงปุ๊บมันจะทำการ deny นะครับ แล้วเราเพิ่มคำว่า log เข้าไปหมายความว่าถ้าใครก็ตามที่พยายามจะ access เข้ามานะครับ เราก็จะให้มันโชว์ log ออกมาเลยนะครับ ว่าตอนนี้ใคร access แล้วเราบล็อกได้อยู่นะครับ หลังจากที่เราสร้างตะแกรงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตรงนี้เป็นการเอาตะแกรงมาวางนะครับ จะวางที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเรา <coughs> การวางนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะวางที่ที่จุดไหนนะครับ แต่ทีนี้ที่จุดนี้นะครับ เราจะมาวางตรงที่ line วี ที วาย นะครับ ก็คือตรงนี้จะ apply ทั้งไม่ว่าจะเป็น Telnet หรือจะเป็น Secure Shell นะครับ เราก็เข้าไปที่ line วี ที วาย ศูนย์ถึงสิบห้า ศูนย์ถึงสิบห้า หมายความว่าเราจะ apply มันทุก line เลยนะครับ ที่ length ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบห้า นะ ทีนี้การวางตะแกรงนะครับ เราก็จะบอกว่าใช้คำสั่งว่า access class นะครับ อันนี้คือการสร้างตะแกรง และนี่คือคำสั่งในการเอาตะแกรงนะครับ มาวางบนลายนะครับ access class หมายเลขหนึ่งก็คือเอา access list หมายเลขหนึ่งเนี่ยมาวางและ in คำว่า in คืออย่างนี้ครับคำว่า in คือเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูนะครับคำว่า in คือประมาณอย่างนี้ครับว่าโดยปกติเนี่ยแพ็กเกจมันมีทั้งวิ่งเข้าและวิ่งออกใช่ไหมครับ แต่ตะแกรงที่เราจะวางเนี่ยเราจะมาวางที่จุดนี้ก็คือขา in เท่านั้นนะครับ เราไม่ได้วางที่ขาออก เพราะฉะนั้นพอเราวางที่จุดนี้ปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอมีคนที่พยายามเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาทางนี้นะครับ หรือนะครับเข้ามาทางนี้นะครับ เราก็วางตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เราก็วางตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ขา in เข้ามานะครับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ไอ พี เนี่ยนะครับ source ไอ พี นะครับ อย่าลืมนะครับว่า access list หมายเลขหนึ่งคือ standard access list standard access list ก็คือเราจะไปหยิบเอา source ไอ พี address ที่ตรง ไอ พี header ของ packet ที่เข้ามาใช่ไหมครับ เอามาเทียบดูกับ rule นะครับ ซึ่งถ้าเทียบดูแล้วยกตัวอย่างเช่นเคสนี้นะครับ สิบจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ มันก็จะมาดูใน rule แรกปรากฏว่าไม่ตรงนะครับ มาดู rule ที่ สอง มัน deny any คราวนี้ตรงแน่นอนนะครับ เพราะมันเป็น any ก็แปลว่ามันก็จะบล็อกนะครับ เพราะมัน deny แล้วก็เขียน log ออกเป็น message ออกมาด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือคำสั่งนะครับในการสร้าง access list และการนำ X นำ access list มาใช้ในการบล็อกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น telnet หรือ secure shell เข้ามานะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้คือ external authentication option นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เราว่ากันด้วยกันเรื่องของการทำ secure shell ใช่ไหมครับ มันจะมีคำสั่งนี้ครับ login local login local หมายความว่า คนที่ access เข้ามาจะต้องทำการ login ก่อน แล้วการ login มันก็ต้องใช้ username password ใช่ไหมครับ แล้ว username password เอามาจากไหน พอเราใช้คำว่า login login local หมายความว่าให้เอามาจาก log local database ที่อยู่บนตัวอุปกรณ์ ก็คือตรงนี้ที่เราเซตไว้นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเอา username password เนี่ยมา config บนตัวอุปกรณ์นะครับ เราสามารถที่จะมีเซิร์ฟเวอร์แยกต่างหากมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น authentication server โดยเฉพาะ แล้วเราก็เก็บ username password นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ คือในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันจะมีการ assign username password ให้แอดมินเนี่ยหลายคนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความ การ manage ง่ายๆนะครับ เขาจะเอาเป็นการ manage รวมศูนย์ก็คือเอา username ทั้งหมดนี่มาไว้ที่เครื่องเดียวนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงต้องใช้ external authentication server นะครับ เพราะฉะนั้นพอเคสแบบนี้นะครับไอ้ตัวเราเตอร์แทนที่จะใช้คำว่า login local ใช่ไหมครับ มันก็ต้องใช้คำสั่งใหม่นะครับ เพื่อที่จะชี้ว่าถ้าจะมีการเช็ค username password มันจะต้องชี้มาที่ตรงนี้แทน แล้วก็มาเช็คว่า username password ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องไหมคนนี้ก็ค่อยตอบกลับ โอเคไหมครับ ซึ่ง <coughs> ไอ้ตรง authentication server เนี่ยนะครับ มันอาจจะใช้เป็น radius server ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น TACACS server ก็ได้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ จริงๆ มันจะมีfreeware อยู่ ยังไงลอง search หาใน Google ดูก็ได้นะครับ แต่ใน สไลด์หน้านี้นะครับ Cisco เองไม่ได้ลงคำสั่งต่างๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ใช่เลเวล ของ <coughs> การ config ในระดับพวกนี้สำหรับระดับ CCNA นะครับ เพียงแต่ว่าในระดับ CCNA ให้ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าการเช็ค login password เนี่ย นอกจากจะเช็คเฉพาะภายใน local database ตัวเองแล้วเนี่ย ยังสามารถเช็คจาก external database ก็ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็ เป็นการใส่ banner นะครับ banner คือเวลาคน connect เข้ามาที่อุปกรณ์ของเรา เราสามารถที่จะโชว์ message บางอย่างนะครับ เช่นเราอาจจะโชว์ message ว่า access for authorized user only เท่านั้นนะ คนอื่นห้ามเข้า นี่เป็นเขตหวงห้ามอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ วิธีการก็คือว่าเข้าไปที่ config terminal mode นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งว่า banner login นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวฟันหนูเนี่ยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าอยากจะพิมพ์ว่าอะไรนะครับ ที่นี่เป็นเขตหวงห้าม ห้ามเข้า ไม่มีกิจ ไม่มีธุระออกไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูกลับ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ พอเขา enter เสร็จปั๊บทีนี้เวลาพอมีคนพยายามที่จะ access เข้ามานะครับ เขาก็จะเห็น message ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการเตือนคนที่ unauthorized ไว้ก่อนว่าถ้าจะเข้ามาถือว่ามีความผิดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ สำหรับ chapter นี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ คร่าวๆนี้ถือว่าเป็นเรื่องของ basic นะครับ การป้องกันตัวอุปกรณ์ไม่ให้ unauthorized person นะครับ สามารถ access ได้โดยง่ายนะครับ สำหรับ chapter นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ